ผมไม่เข้าใจเลยพวกมนุษย์ทำไมต้องตกปลากันด้วยมันสนุกตรงไหนในการตกปลา ผมแค่ลงไปว่ายน้ำผมก็หยิบปลาได้แล้วครับผมคือแมวน้ำผมไม่เห็นต้องตกปลาเลยมาสนุกตรงไหนในการตกปลาไหนลองดูสิผมอุตส่าห์ไปยืมเบ็ดตกปลาจากมนุษย์มา อ๋อต้องเขย่าด้วยเหรออ๋อเขย่าแล้วปลาจะกินเหยื่อใช่ไหม เขย่าเขย่าไหนมาหรือยังปลา ไม่เห็นมาเลย ลงไปในน้ำก็หมดเรื่องแล้วทำไมต้องทำอะไรให้มันยากด้วยเนี่ยมนุษย์ ไหนละปลาโอ้กินแล้ว ดึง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 มาดึงมาดึงมาเรียบร้อย ปลาซาดีนผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมนุษย์ถึงทำอย่างนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากกว่าการลงไปจับปลาในน้ำแต่มันสนุกกว่าเยอะนี่แหละนี่คือ map ตกปลาที่ดีกว่า Fisch คือ map ตกปลาแมวน้ำแมวน้ำตกปลาจุดนี้มันโชคดีกว่าปกติ จริงเหรอครับ ไหนดูสิดูสิมีปลาอะไรอยู่ตรงนี้โอ้อีกแล้วอีกแล้วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ถึงแม้ว่ามันจะยากกว่าแต่มันเพิ่มความสนุกในการจับปลาได้ sea bass ผมจับได้ง่ายมากเลยตัวนี้ผมกินทุกวันวันละอย่างน้อย10ตัวเอาล่ะอาจจะถามว่าผมกินปลายังไงนี่คือ sea bass ที่ผมตกมาได้เมื่อกี้ผมทำการกินเข้าไป นี่แหละครับผมกินวันละ10ตัวอร่อยมากจุดนี้โชคดีอีกแล้วเหรอไหนดูสิ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาขึ้นมาซะนะขึ้นมาขึ้นมายิ่งเขย่าเยอะปลาจะยิ่งตัวใหญ่ใช่ไหมนี่เขย่าอยู่นานแล้วนะ มาแล้วครับดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา นี่คือรอกชนิดพิเศษโอ้10 10 10 10โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเกือบไม่ทัน10 10 10 10 10 10โอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน10 10 10 10 10จะถึงแล้วเย้ ปลาแมคคาเรลครับนี่คือปลาที่ค่อนข้างตัวยาวแต่ผมชอบกินมากผมจะกินให้ดูครับ <laughs> ตกมาได้แล้วเราจะทำอย่างอื่นทำไมเรากินดีกว่าครับผม ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องกินเพื่ออยู่รอด ครับอ๋อขายปลาได้ ได้เงิน ผมได้เงินมา200 201 เอ็กเบิร์ด <laughs> นี่คือตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้คือ teen นี่คือตัวใหญ่ขึ้นเป็นวัยรุ่น นี่เป็นไงอันนี้น่ารัก ตัวกำลังพอเหมาะพอดี แล้วก็มีโตกว่านั้นยังล็อกอยู่อ๋อกินปลาแล้วอายุเพิ่มขึ้นตัวใหญ่ขึ้น unlock ได้ต้องกิน10ตัวแล้วก็มีเครื่องแต่งกายฮะใช้เงินซื้อ เข้าท่าแฮะ แล้วก็มี skin ครับ skin ของแมวน้ำ มีอุปกรณ์ เหมือนเป็นของเล่นอย่างอื่นมีดวงตาดวงตาอ๋ออันนี้ตาหวาน500คืออะไรอันนี้อ๋อ <laughs> สไลด์สไลด์สไลด์ เหมือนเป็นการสไลด์วึบ จุ้มลงไปในน้ำนี่โอ้ยว่ายน้ำได้ โอ้ map ดีมากนี่คือ map ที่ดีที่สุดในปี 2025 Fish ยังชิดซ้ายเอาละแน่นอนการที่ผมจะได้ปลาตัวใหญ่ๆอย่างฉลามมากินนั้นผมต้องทำการศึกษาวิทยาศาสตร์ในเกมนี้ point โอ้แพงนะ 6,000 point 6,000 point 5,000 Robux 12,500 point 10,000 Robux ทำไมการตกปลามันแพงอย่างนี้เนี่ยเบ็ดที่ดีที่สุดใช้ 10,000 point แพงมากแพงมากไหนจะต้องเบ็ดตกปลาไหนจะต้องเหยื่ออีก โอ้ อันที่ดีที่สุดคือ10,000อันรองลงมาคือ1,000 10 เท่าเลยนะ มี game pass ด้วย game pass ได้เหรียญเพิ่มขึ้น super swimmer ว่ายน้ำเร็วขึ้น มี stamina เราต้องว่ายน้ำด้วยเหรอปลากินเหยื่อเร็วขึ้นดึงเร็วขึ้น500 Robux นี้มาก่อนมา 5,000 Robux อันเดียวพอ 6,000 แต้ม เพื่อซื้อ อย่างละ 1,000 อันนี้ 1,000 ไปตกปลาใหม่เพิ่ม power มา 300% มีอันไหนอีกแล้วก็เหยื่อตกปลา1,000เหมือนกันเพิ่มโอกาสระดับแร 50% กินเหยื่อเร็วขึ้น 100% ดึงเร็วขึ้น 50% กระเป๋าเอามา1,000มาเก็บได้20ตัว โอเคครับแค่นี้ครับ พอแล้วครับ <laughs> แพงไหนเอาไปตกปลาใหม่ใส่มาแล้วทำไมยังเหมือนเดิมล่ะหรือว่าเป็นไม้คือเป็น skin ใช่ไหมจุดที่เขาบอกว่าเพิ่มโชคไม่มีเลยตรงนี้แล้วกันเหมือนเดิม เขย่าเขย่าเขย่า <laughs> ถ้าเขย่าเรียกปลาโอ้โหรองเท้าครับเฮ้ยมันดึงเร็วขึ้นนะ ลากไป ปลาครับผมซาดีนครับ โอ้เหล่าแมวน้ำหอนครับ <laughs> เหล่าแมวน้ำหอนตรงนู้นอะไรเนี่ย บ้านหมาป่าเหรอมันต้องแบบเป็นจุดที่เราต้องกดตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา <laughs> ลากมาเลยลากมาเลย โอ้ย โอ้ซาดีนอีกแล้ว ไม่เห็นจะเพิ่มโชคเลยไหนเนี่ย ซื้อมาต้องแพง ซาดีนเหมือนเดิม ไม่เห็นจะได้ปลาดีๆเลย ซาดีนอีกแล้วผมว่าเปลี่ยนที่ดีกว่าครับ ปลาตรงนี้ไม่อร่อยเลย เราว่ายน้ำไปไม่ต้องใช้เรือครับ <laughs> ถ้าแมวน้ำยังต้องใช้เรืออีกก็ไม่รู้จะว่าไงละ อึ๊บ เกือกดูหน้าผมซะก่อนโอ้20ตัวนี้มันหนักตัวนี้มันหนัก <laughs> ดูหน้าผม <laughs> โอ้บารากูด้า อันนี้ไม่ค่อยได้กินครับแต่เก็บไว้ก่อน ข้างในนี้อ๋อ แมวน้ำแมวน้ำมีคนเปิดดูทีวีอยู่ นี่คือบ้านถ้าตกตรงนี้ล่ะ ตกในน้ำแข็งตรงนี้ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา กุ้งจัมโบ้กุ้ง รสชาติอร่อยมากแต่ผมเก็บไว้ก่อนผมไปตรงนู้นดีกว่าครับเหมือนจะ เป็นทางที่อยู่ไกล น่าจะมีปลาดีๆผมได้ตก จะได้ไหมเนี่ยฉลามวันนี้ มันจะมีให้ผมกินไหมฉลามดึงขึ้นมา20ไปตกปลาดีดึงเร็วมาก อีกนิดนึง spearfish โอ้อันนี้ไม่เคยกินเหมือนกันครับน่าจะอร่อยมาก <laughs> ผมเก็บไว้ก่อน ผมอยากไปตกกลางทะเลจังเลยแต่ทำยังไงดีโอ้ในน้ำเสียงเปลี่ยนด้วย โอ้ ทำดีทำดี ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ตัวนี้เบาครับ ตัวนี้เบามาก ตัวเล็กแน่เลย โอ้ sea bass ขวดน้ำ ไม่เห็นได้ตัวใหญ่เลย ต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะได้ตัวใหญ่ ฉลามผมอยากกินฉลามมาก เมื่อไหร่ฉลามจะมา อยากได้ปลาฉลาม เจ้าฉลาม รสชาติจะเป็นยังไง โอ้ อิ่มแน่เลยวันนี้ <laughs> Moonfish อู้ตัวมันเริ่มเลยครับ มันต้องอร่อยมากแน่เลย แสดงว่าตกตรงไหนก็ได้ใช่ไหม แล้วแต่ว่าปลาอะไรจะมากิน แล้วแต่ดวงผม <laughs> โอปลาครับ เช้าแล้วครับ เวลามันผ่านไปเร็วมากที่นี่ ขวดน้ำครับผม ตรงนี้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  วิบวับวิบวับวิบวับ จุดนี้เพิ่มโชค มา มันต้องปลาตัวใหญ่แน่ๆ ตัวเล็กครับ เบามาก ผมชอบหน้าเขามากเลยนะ ตอนจับปลาตอนตกปลาตอนดึงปลาขึ้นอย่างเงี้ย ตอนดีใจคือแบบ สีหน้ามีอาการอะ ทำดีมากเลยชอบ แซลมอนแซลมอนแซลมอนนี่ของโปรดเลยครับ point farm น่าจะไม่ยากแต่ต้องใช้เวลาหน่อย เนี่ยตัวหนึ่ง9 point บวกไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ซื้อมา 6,000 ใช่ไหม ก็ต้องเล่นนานหน่อยอ่ะ มีแต่ปลาตัวเล็กๆอ่ะ แซลมอน เจอแต่ปลาตัวเล็กๆครับแถวนี้ เอาล่ะผมเอาปลาไปขายก่อนครับแป๊บหนึ่ง ที่ได้มาทั้งหมดเมื่อกี้ เก็บไว้ไม่ได้ใช่ไหมปลา ยังไงก็ต้องขายทั้งหมดทีเดียว อ๋อ อันนี้คือ sell ทีละตัว อ๋อ โอเคครับ กด sell ทีละตัวได้ ที่เหลือขายไปให้หมดเลย ขายไปให้หมดเลย กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว ขอเงิน ขอเงิน ถ้าเป็น moonfish 19 บาท ต้องปลดล็อกอันนี้ใหม่ด้วย แต่ละตัวไม่เหมือนกัน ต้องกินปลาใหม่ ถึงจะปลดล็อกอะไรได้ เอเลี่ยนก็มีฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอดูเหมือนจะมีอัปเดตเป็นอีเวนต์นะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าอีเวนต์จะมีปลาอะไรให้เขากินบ้างนะฮะ เจอกันใหม่นะครับสำหรับแมวน้ำตกปลา นี่ moonfish ตัวใหญ่ครับ